ไม่รู้ไหนคุณแม่อยู่ไหนคุณลูกจะไปด้วยเนี่ยคุณแม่อยู่ไหน
เกาะล้อเครื่องบินไป
ไปไหม ให้นั่งเบียดพี่นั่งตักพี่เลยอ่ะ จริงๆพี่จอยพี่จอยให้นั่งตักขาไปเลย
และขากลับอ่ะ
ขากลับให้นั่งตักแม่ สลับกันไงขาไปนั่งขาตักเนสขากลับนั่งตักแม่เนี่ยเนี่ยมอไซค์คันนี้ที่อยู่ในโปสเตอร์ บี เอ็น อ่ะ อ๋อ
อ๋
อื
คันนี้แหละ
อ
ม
เจ้าของเขาไม่รู้ด้วยซ้ำ
เหมือนมอไซค์วันนั้นใช่ไหม
เจ้าของเขา เจ้าของเขาเพิ่งมาเห็นตอนที่เราโปสเตอร์ออกมาแล้วอ้าวลูกนี่ อุ้ย อุ้ยขอโทษ
อ่ะลบให้หน่อย
เดี๋ยวตัดออก
ไม่ตัดไม่ใช่ พูด
ไปกับ
เหยียบ
ไปเถอะเดี๋ยวพี่ตัดออกให้
ตราเดอะไวท์
ใช่สิ
นี่
อุ้ย เหยียบไม่ต้องเหยียบอันนี้
โอเค
ไม่ต้องเหยียบบริษัทเดียวกัน
อ่า เอาอีกไหมเอาอีกไหมเผื่อเผื่อรุนเลยอีก
ไม่เอาไม่เอา
รายการอะไรอีก
เดี๋ยวจะพักเราเพลงโฆษณาทุกอย่าง
อุ้ยมึนจริงๆนะ เมื่อกี้ก็มึน
ขอบคุณคุณบอ
หายยังมัน
ต้องไป
ยถกล
ดีขึ้นยัง
ทางไหน
เกียรติ
เอาพิมพ์เสน
เตะเปล่า
เดี๋ยวแม่ไปแลกกับเกลืออีก
แพ้ยาแล้วมันแล้วมันคือมันหายใจไม่รู้คือหัวใจเต้นแรงแต่ตอนตื่นนอนค่ะ
ตื่นเต้นนะสิ
แพ้ยานั่นแหละ ตื่นเต้นขึ้นมาเห็นขี้ตาตัวเองเต็มเบ้า
ผัดข้าวหน้า
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ดูท่าเลย ไม่ผัดข้าวหน้าตู่ไหม
เดี๋ยวสอนวิธีการ แก้ปวดหายปวดหัวพิมเสน ถ้าเป็นถ้าตอนที่เน้นเมารถเนี่ยจะชอบแบบเนี่ยตรงกระบับสองข้าง แล้วก็สูดเข้าไปอย่างนี้
ตอนเน็ตเมา
อย่างนี้แล้วก็หายใจเข้าไปแล้วก็
ท่ามันแบบสุด
แล้วก็หายใจเข้าไปแล้วก็
เปล่า
ๆแมวดีกว่า
ใต้ท้ายทอยด้วย
ลบทิ้ง
หืม
ได้เอามาดม
นี่นะแมว
ของผม
ไม่ใช่
ของผมน่าเกลียดกว่าเยอะ
แสบเลยทั้งนั้นอ่ะเนี่ยค่ะเราจะช่วย
ไปไหน